ได้ปลาค่อตัวนึงบางอย่างจักถ่ายได้มีได้ตอนนั้นที่มันดึงเบ็ดนูดๆนะครับพี่น้องตะกิ้งเอางอเอาผูแล้วได้ครับพี่น้อง โง่เรานอนไว้ทงไว้ท้า ปลากระบอนดีได้ครับพี่น้องลำพะยัง มีติงมีหนี <laughs> ติงแล้วพี่น้องติงแล้ว ไม่ยังอยู่นี่ โอ้ยปลาค่อปลาค่อ ตัวพองามๆนี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิมกำลังว่าจะออกไปยามเบ็ดครับ กำลังจะแจ้งตอนนี้นะ
บรรยากาศพี่น้อง
พี่น้องเยอะเข้าจีกับพี่เด้อครับโอ้มีได้เสือไฟครับ ไฟสาดไว้มีทันใดอันนี้ก็เลยมีได้เสือไฟเห็นหุ่งบ่ครับพี่น้องเห็นอยู่แล้วเนาะ
เฮ็ดเป็นหยังที่บ่เห็น
เข้าจี ปะบัดนี้พี่น้องมาละสวย
ไปผู้เดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอากล้องมาซื้อกระเป๋าบัดนี้เถอะแล้วเดินทางแล้วเด้ ได้เวลาแล้ว
เวลาจักโมงจักทุ่มจักตี
ห่วย ตี 5กว่าๆนี่ละตอนนี้
ไป
ออกมาฮอดทงนาแล้วได้ครับพี่น้องแจ้งแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มาพี่น้องพยายามเบ็ดนำกันเด้อครับเสือไปลำพะยังนี่แหละครับ ลำพะยังแน่แล้วก็น้องกุดกว้างแน่ครับ กำลังจะแจ้งครับ โอ้บรรยากาศดีจักหน่อยอยู่ครับมันมีค่อยหนาวปะเลยครับพี่น้องบรรยากาศพอดี มีความเย็นนิดหน่อย เป็นอะไรเนาะมื้อนี้ เมื่อวานได้ปรากฏตัวนึงครับอยู่ลำพะยัง โอ้ ห้องคือ ครับ มาฮอดลำพะยังเลยครับพี่น้อง โอ้ขอโทษหลายๆนะครับบางอย่างกล้องหลวนครับ จักถ่ายได้มีได้ครับเพราะมันเป็นกล้อง ตัวใหม่ครับลูกเคยซื้อมาเฮ้อแล้วใช้มีท่านได้เปลี่ยนอยู่ครับพอน้อยก็ลืม ได้ปลาค่อตัวนึงบางอย่างจักถ่ายได้มีได้ตอนนั้นที่มันดึงเบ็ดนูนๆนะครับพี่น้อง อะ ปลดเท้าถงแล้วครับบานนี้โอ้โห ไปลงน้ำได้ละ <laughs> เห็นคือ ต่อฝั่งอยู่นี่ ยามต่อครับพี่น้อง แถวนี้คือนิ่งๆเนาะสนุก เดี๋ยวไปล้างเลยคือมีสูนเนาะครับพี่น้อง ยามแล้วอยู่ลำพะยังแล้วก็เราไปหนองกุดกวางแบบนี้ครับบัดนี้ หลังนี้ก็กระปูยังดิ้นเดียวๆอยู่ครับ บรรยากาศเริ่มอุ่นแน่แล้วเป็นแต่เอามองมาเสืออยู่ตัวบ้านนี้ วังหันสนาวครับมันเป็นตะเสือมอง ตอนนี้เป็นตะลงน้ำได้ละ ปลากระบอนดีอยู่เด้ครับพี่น้องลำพะยัง น่าจะเป็นปลาขาวน้อย เสือด่างเสือมอง2 เส้น 5 3 เส้น 5 คิดว่าเราได้การอยู่ครับพี่น้อง เป็นอะไรเนาะ3-4หลังนี่ขึ้นนิ่ง มีคือแล้วมั้งครับพี่น้อง ไปรุ่นหนองกุดกวางได้ครับพี่น้องบ้านนี้ ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดหนองกุดกวางแล้วได้ครับ มายามด้านนี้ก่อนครับ เหยื่อมีรอนครับกระปูยังห้อยตองตอนเนี่ย บรรยากาศนิ่งครับมันมีค่อยลมครับ บรรยากาศมิดอิมซิมเลย คือบ่น้อหนองกุดกวางคือมีท่านเห็นศูนย์จากหลังนี้ก็ เหยื่อยังห้อยตองตอนเนี่ย บางหลังก็เสื้อจมจักหน่อยครับบางหลังก็เสื้อสีสูงๆครับ เสื้อหาทุกระบบครับพี่น้อง บางหลังผู้แขนเสื้อง่าไม้ก็มีครับ แขนเสื้อง่าไม้เป็นเหยื่อปลาเข็ง แต่ว่าทรงนี้มีได้ปลาเข็งก็เลยเอากระปูเกาะแทน โอ้หลังนี้ร้อนครับพี่น้อง คือบ่น้อ อย่ามา3หลัง4หลังคือมีท่านได้เห็นเพลยอยู่ มีดินต่ำๆให้พี่น้องเบิ่งจากหลังเนี่ยบ่ ทางนี้ก็มิดอิ่มซิมครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีคือดอกครับ ยามมาจนหอดท้อเลยยังไม่ทันได้เห็นจักโตอยู่ครับหนองกุดกวางมัน คือบ่น้อสนะ เหยื่อกระแทบมีค่อยร้อนครับ หลังนี้ร้อนบ่ล่ะ เสือไว้ตื่นๆโอ้มีร้อนครับ ลงไปโคตรหูอยู่อันนี้เสยหน กอสายนี่จักหน่อยกันนะลงต่ำพดบ่ ถึงพื้น เริ่มพอยื้อแย่งแล้ว สองหลังทางนี้ก็มิดอิ่มซิม เหยื่อก็ยังอยู่ครับพี่น้อง หลังนึงเสือไว้เลิกๆครับเห็นมันบอนดีแถวนั้นลงไปมันตื้นๆเลยครับมันเป็นหม้ออยู่เป็นเนินเนี่ย ก็เลยไปเสือไว้จุดนั้นก็น่าสนดอกห้ามมันมากินเถอะ สวยแล้วพี่น้องแต่เงี้ยพ้นป่าไม้แล้วครับบาดนี้ ยามมาค้อนอย่าเบิดแล้วเด้ครับ ยังอยู่ประมาณจะ7-8หลังข้างหน้านี่แหละครับ กำลังหาทางลง หลังนั้นคือกองเข้าไปเด้อป่านั่นนะพี่น้อง ยังบ่นอน คือมีติงมีหนิงลูดบ่พี่น้อง มิดอิมซิม โอ้ สงสัยลูด มีติงมีหนิง <laughs> ติงแล้วพี่น้องติงแล้ว โอ้ยยังอยู่นี่ โอ้ปลาข้อปลาข้อ ยังบ่ล่ะคือมีติงต่อล่ะ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง ตัวพองามๆนี่แหละครับ โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ติงหนึ่ง นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ใส่พองามๆครับนี่มันยางใหญ่ ปลาค่อหนองกุดกวางครับนึกว่าเรามีได้จักตัวเสร็จแล้วยามมาบักกงบักไก่ท่านก็เห็นครับ ปลาตัว พอดีงามๆนะครับ ผมละอ้อมหนองก็เห็นตัวนึงครับพี่น้องหนองกุดกวาง เอาตัวเรียบร้อยครับพี่น้องสองตัวแล้วได้ครับ ถ้ารุ่นต่อเด้อครับยังเหลืออยู่ประมาณ 7-8 หลังนี่แหละครับข้างหน้า อย่ามาจะมืดแล้วครับพี่น้องยังอยู่ 3-4 หลังครับ ค่อนทางจะเบิดละ หลังนี้เป็นอะไรเนาะ หลังนี้ก็เยื่อมีร้อนแล้วครับ มีลงไปหอดแล้วครับ เร็วเห็นเยื่อละ โอ้ตากิ่งเอาโง่เอาผุแล้วได้ครับพี่น้อง โง่เรานอนไว้ทงไว้ท่า เทงนา กินข้าวป่าได้การได้พี่น้องเอ้ย สองหลังนี่เป็นอะไรเนาะ สองหลังนี่ก็มีคือละมาพี่น้องมีดินกิน เหยื่อหดแต่มีร้อนครับ หลังนึงอยู่ทางนี้ครับมีชื่อดอกครับ มีติงติงแต่เนาะพี่น้อง ยามคืออย่าแล้วล่ะ เหลือหลังสุดท้ายแล้วได้ครับพี่น้อง เหยื่อร้อนอยู่ไม่ได้แนวถือครับพี่น้อง ได้ทอดสองตัวนี่แหละครับพี่น้องมานี่ ปลาล้างน้ำก่อนครับเกิดขี้ดินล้อมอมอยู่ ยามเสร็จเรียบร้อยเลยครับพี่น้องได้ปลา2ตัวครับมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก นี่ครับแต่มีหมานประเดอครับได้ปลา2ตัว เอาไปเยี่ยมเบิ่งหนองปลาอยู่หน้าจักหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้อง จากน้ำแห้งน้อยหลายสำเด้อครับมันเคยจะพอสูบอย่างน้อสนะ ว่าเฮ้อมันยาหนาวสียาหนาวก่อนครับยังเรามาสูบครับพี่น้อง ไปเยี่ยมเบิ่งหนองปลาจักหน่อยกับเฮาบ้านล่ะครับพี่น้องบ้านนี้ โอ้น้ำแห้งลงหลายเติบแล้วเด้พี่น้อง เคยจะพอสูบพอสะแล้วตัวนี่ แต่ว่าปลาเรามีค่อยหลายไปเลยหรอกครับพี่น้องปีนี้ เบิ่งลักษณะบอนและบอนห่างๆครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาเข็งนะนี่ปลาค่อมีค่อยใดกระโดดนะ บอนใหญ่ๆขึ้นนะพี่น้องเบิ่งจากตัวเนี่ยนะ หรือว่าตอนเช้ามันหนาวก็มีแน่ อากาศเย็นอากาศหนาว บอนมีคันใด ได้หนูบ่นี่คือหอยขวด หนูพุกให้หนู นับหนูทองขาวเนาะนี่พี่น้อง หอยขวดแต่เก่าๆนึกว่าขวดใหม่ บอลนึงเถอะพี่น้องเบิ่งจักตัวก็ดู ได้แต่ปลาน้อยบอนครับพี่น้อง ถ้าแม่นมาสูบก็เป็นแต่ได้พอต้มบ่เนาะสนับ ขึ้นนิ่งแต่ หรือว่าตอนเช้ามันอากาศมันเย็นมันหนาวมันละมีตีงบ่สนับ แล้วกลับมาบ้านแล้วได้ครับพี่น้องบาทนี่ สวยแล้วครับ กลับมาหอดบ้านแล้วได้พี่น้องเด้อโดนตูนเตียนโอ้สายรัด สายรัดขันเบ็ดพี่น้องเลย
ว้าคือได้ตัวใหญ่แต่เนาะ
ได้สองตัวแต่ว่า เดี๋ยวหาเนี่ยเสื้อก่อน
เพราะว่าพอเลย
แต่ว่ามัน ตอนมันถืออยู่เบ็ดน่ะมันถ่ายมีได้ครับพี่น้องพอน้อยมีท่านหูจักวิธีใส่กล้องโคโปร10เพิ่นครับลูกเขยซื้อมาใหม่ ลูกเขยก็แนะนำอยู่แต่พ่อน้อยเพิ่นลืมขั้นตอน ก็เลย กลุ่มเอสชอบละได้ บัดอันเอาปลาขึ้นจะน้ำไว้แล้วครับพี่น้องเอามานอนไว้เทิงโคก
โอ
ผิดพลาด้เลยสนั่นเลยมีได้เห็นตอนดินตามๆเนาะพี่น้อง
ปลาตัวอ้วนแท้
เป็นเพื่อว่าจะได้ปลามาอยู่มากิน กับได้พี่น้องเบิ่งนำ นะครับผลงานที่ได้เช้านี้เยื่อกระปูครับมีได้ฮื้อได้ครับมื้ออื่นก็เราไปย้ำต่อคือเก่าละครับเสื้อไว้พอได้อยู่ได้กินครับ รีบเอามาเกาะจะถึง มาเกาะต้นแสบๆนี่นี่โอ้ยบักใหญ่เลย
ปลา ตัวใหญ่ค่ะ
ปลาน้ำยั่งครับนี่อันนี้ถืออยู่หนองกุดกวางครับ
ตัวน้อยนะวะ
แมน
ปลาน้ำยั่งตัวหนึ่งกุดกวางตัวหนึ่ง
แมนเสื้อสองมอง ฮะพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก
กอกต้นใดเนี่ยครับ
อันนี้ต้นอยู่กรอบหนองสองห้อง
บ่
อยู่ขอบหนอง ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามเบ็ดเสานี้นี่แหละครับได้2ตัวนี่แหละครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะ
แล้วก็ขอโทษหลายๆเด้อตอนมาดินตามๆนะมัน พ่อน้อยมีท่านหัวจักวิธีใช้กล้อง GoPro 10ครับเพราะว่า ระบบการใช้มันจะแตกต่าง GoPro 7นิดนึง
ได้ แล้วเฒ่าได้
ขอบคุณหลายๆครับ